สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ สูตรคำนวณนะคะ ประกอบการพิจารณาไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาดูก่อนว่าได้อะไรบ้างนะ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งนะคะ ได้ สี่ห้าหนึ่งนะคะ ได้ห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ สี่ เฮ้ย สี่ห้าหนึ่งต้องมีแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรลากเหรอ ไม่รู้อะ แต่ว่าเราให้วินเอามาให้เราลากไม่เป็นนะ หนึ่งสี่นะคะ เราก็ได้สี่จ้ะ สองแปดเก้าห้านะฮะ สองแปดมีไหม สองแปดไม่มีนะคะ สองแปดไม่มีนะคะ มีแต่ ห้าเก้านั่นเองนะคะ ห้าเก้าอยู่ตรงไหนเอ่ย ห้าเก้าอยู่ตรงนี้ นี่นะคะทุกคน ได้ห้า นะ ได้ไหม ดูเอานะ ดูเบิ้ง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  ใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาได้นะคะทุกคน ในกลุ่มหุ้นปังมากนะทุกคน ตั้งแต่เช้ายันเช้านะทุกคน ห้าทุ่มยังลงแนวทางงงไหม ชีวิต มันเยอะว่ะ หุ้นมันเยอะมาก ไม่ไหว ขนาดทำใบละสามหุ้น สามหุ้นนะ มันแบบยังเยอะ ไม่ เราต้องใช้เวลาด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันต้องคำนวณอะ มันต้องใช้ความคิดอะ คือ ถ้า ถ้าจะคำนวณให้แบบว่า ให้ ถ้าจะคำนวณแบบว่า เออ ให้ ให้ไปเหอะ อย่างงี้ก็อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไง ก็ต้องแบบว่าต้องมานะคะทุกคนอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นอะไรที่ยากมากนะทุกคน สนใจก็แอดไลน์มาเด้อหุ้นปังนี่นะ ครับ แป๊บนึงแป๊บนึง เด็กกลับไปนอนกับเด็กอ่ะ ไปตามใบนะคะถ้าไปสองกับสี่ก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ มีหนึ่งสองก็อย่าลืมสองเจ็ดนะ ที่จริงพวกนี้เราไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องเจาะให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากเจาะให้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในวินในนี้หมดแล้วนะ กันไว้นิดนึงทุกคน กันก็อยู่ในตารางแหละจะให้ดูว่ามันกันอะไรบ้าง หนึ่งศูนย์นี่ไง มีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์เหลือนะสำหรับเรานะฮะ มีหนึ่งห้าอยู่นี้จะเจ็ดห้าเนี่ยค่ะ อยากอยากกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนอย่ากันนี่เนี่ย จะกันสามหกหรือสามเก้าดีเนาะ ไม่เอาไม่เป็นไร มาพอละพอละ แค่นี้แหละ เกรงใจเพราะว่าตัววินก็มีเยอะอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไปเจาะอะไรมากมายก็เป็นไปไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็นะ อืม เขาอย่างอ่าหุ้นอ่ะเขาก็ชอบมาพวกเนี้ยพวกเนี้ยอันมาแบบเนี้ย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 ค่ะชอบมานะทุกคนเอาจริง มาบ่อย ยิ่งลาวกลางคืนนะยิ่งแบบมาบ่อยอ่ะ ไม่ใช่ลาวพัฒนานะลาวกลางคืนนะ ลาวพัฒนาไม่มีอะไรแน่นอนค่ะสำหรับลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนาก็ไปแบบอาจารย์เดาอ่ะทุกคน อ่า ปกติออกอะไร แปดแปด หนึ่งเก้า อืม ประมาณนี้ทีนี้พอละ ถ้าจะ มันเกรงใจตัววินไง มันเยอะเกินไปนะ ถ้าเราแบบ จะเจาะเจาะเจาะ ถ้าถ้าเราจะเจาะจริงเราไม่ต้องมีตัววินนะทุกคน เอาจริงๆ ตัววินสำหรับใครที่จะวินสามตัวนะคะ ที่จะวินเราสามตัวนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละนะ อืม เด่นหนึ่งกับห้านะ เด่นถึงเที่ยงคืน โอ้ เด่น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 นะทุกคน นะ นะทุกคนนี่นะ นะนะประมาณนี้ อ่ะ อย่าลืมนะทุกคนดูให้ดีๆนะฮะ นี่ สองหนึ่งสองห้าสองแปด ว้าย เพียข้างหลังเป็นมีแมวดำอ่ะ มีแมวดำข้างหลังอ่ะ ตัวเบลเลอร์เลย สองหนึ่งสองห้าสองแปดสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ไปแล้ว เห็นไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะ